สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี bitcoin เมื่อคืนนี้นะครับมีการปรับตัวขึ้นไปแตะแถวประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับแล้วก็มีแรงเทขายกดลงมานะทำให้ราคาลงมาปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเส้นแรกของเรานะครับถามว่าดีไหมนะครับส่วนตัวยังมองว่าโอเคอยู่ยังเป็นการปรับตัวที่ค่อนข้าง healthy นะในการปรับตัวขึ้นนะครับเพราะว่ายังมีความลังเลความกลัวนะครับเกิดขึ้นอยู่ระหว่างทางตลอดนะครับแล้วก็คืนนี้จะมีในฝั่งของตัวเลข ซี พี ไอ ด้วยนะครับทุ่มครึ่งที่จะมีการประกาศนะครับหลายๆคนก็จับตารอดูกันอยู่นะครับรวมถึงวันนี้ก็จะมีเรื่องของศาลใช่ไหมที่จะมีการตัดสินในฝั่ง เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับว่าอาจจะอนุมัติหรือเปล่าในการเทขายทรัพย์สินนะครับโดยรวมทั้งหมดของเขาเพื่อมาเคลียร์หนี้ให้กับเราๆเนาะซึ่งรวมๆประมาณ สามจุดสี่ billion นะครับถ้าเราลองคูณตัวเลขดูเนี่ยดูเหมือนจะเยอะใช่ไหมแต่จริงๆเขามี limit นะในการที่จะสามารถเทขายได้ระหว่างวันอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งกังวลมากเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนตัวในตลาดก็ยังให้ความกังวลในเรื่องนี้อยู่นะครับในฝั่ง position เนี่ยผมก็คาดการณ์คาดหวังนะว่าจะเป็นลักษณะของการ run snowball เหมือนรอบก่อนๆนะให้ position เนี่ยมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มี profit ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้นะครับในครั้งนี้ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายถึงเรื่องวิธีการทำงานวิธีการคิดนะในฝั่งการ snowball ให้กับเพื่อนดูคร่าวๆด้วยนะครับรายละเอียดในฝั่งเทคนิคนะครับตอนนี้เรามองกันยังไงเดี๋ยวรีบไปกันคลิปครับ
และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับอยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับรวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะคนละหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยครับและใครอยากเข้าไปคุยต่อในไลน์เป็นแชท Discord Telegram นะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรานะครับมีการกดสมัคร YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต action การเทรดนะครับแบบ Real Time ในชุมชนเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับคืนนี้เนี่ยก็จะมีตัวเลขประกาศอยู่หนึ่งอันนะครับก็คือในฝั่งของ ซี พี ไอ นะครับที่เขาได้มีการ forecast ไว้นะ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั้นเพื่อนแล้วก็ครั้งที่แล้ว สามจุดสอง นะครับแต่อย่างเพื่อนดูนะว่าเงินเฟ้อหรือว่า ซี พี ไอ เนี่ยมัน drop ลงเรื่อยๆหลังจากที่ขึ้นไปพีคนะครับเพื่อนแถวประมาณ เก้า ใช่ไหมแล้วก็เฟดได้มีการปรับขึ้นดอกตามนโยบายของเขาเนี่ยนะครับตัวเลข ซี พี ไอ ก็ drop ลงมา drop ลงมา drop ลงมานะครับนั่นหมายความว่าสิ่งที่เฟดทำเนี่ยก็จะส่งผลตามที่เขาคาดการไว้ประมาณหนึ่งนะครับ performance ออกมาค่อนข้างดีนะฮะแต่คราวนี้ก็จะมีความกังวลถัดมา วันนี้ด้วยนะครับก็คือในฝั่งของ เอฟ ที เอ็กซ์ ที่ศาลอาจจะมีการตัดสินให้ เอฟ ที เอ็กซ์ สามารถขายทรัพย์สินออกมาได้นะครับซึ่งรวมๆประมาณ สามจุดสี่ billion เนาะในฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency นะครับแล้วก็ Stable Coin ต่างๆซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาไปถือในฝั่ง Solana นะครับอันนี้เป็นความกังวลที่ตลาดมีความกังวลอยู่กังวลว่ามันจะมีแรงเทขายออกมาค่อนข้างเยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีการ limit ไว้ว่าเขาสามารถขายได้ต่อ week เท่าไหร่ต่อวันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยเป็นคนที่จัดการเงินก้อนนี้ใช่ไหมผมอาจจะยังไม่รีบขายนะเพราะว่าถ้าเกิดรีบขายมาเนี่ยผมอาจจะได้ราคาที่มันค่อนข้างต่ำแล้วก็อาจจะได้เงินกลับมาคืนให้กับลูกหนี้เนี่ยไม่เยอะนะครับก็อาจจะต้องรอราคาปรับตัวขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยรินขายอะไรเงี้ยนะครับไม่ให้คนมาโฟกัสที่เราก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับคราวนี้ ตัวเลข ซี พี ไอ คืนนี้เนี่ยอาจจะส่งผลนะครับกับการปรับ ขึ้นดอกโครงดอกของเฟดนะครับอีกประมาณเจ็ดวันนั้นเพื่อนที่จะมี เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting Minute นะครับแล้วก็มีการประกาศ ตัวเลขนะครับในฝั่งของเฟดเนาะซึ่งตรงนี้โพลเขายังคงดอกไว้อยู่นะครับที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ ซี พี ไอ วันนี้ออกมาเนี่ยอาจจะทำให้โพลตรงนี้มีการปรับลดปรับขึ้นได้ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันคืนนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผมอยากจะพูดคุยก่อนก็คือในฝั่งของ halving นะเพื่อนมันเหลือเวลาอีกประมาณสองร้อยกว่าวัน นะครับ ที่คนจับตารอกันดูอยู่นะแล้วถ้าเกิดเรามาดูในฝั่ง history ที่มันเคยมีการ halving มานะทุกๆครั้งเนี่ย ก่อนที่จะ halving นะราคามันมักจะปรับตัว correction หรือว่า drop ลงไปก่อนนะเพื่อลองดูครั้งก่อนเนี่ย correction ลงไปใช่ไหมแล้วก็ครั้งนี้ก็ correction ลงไปก่อนก่อนที่จะปรับตัวขึ้นนะครับรอบนี้เนี่ยถ้าดูจากประวัติศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมมันน่าจะมีการ correction ลงมานะฮะแต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะ correction ตามที่มันเคยเป็นนะอ่ะอันนี้อันนี้ผมให้เพื่อนดูแล้วก็ให้เพื่อนคิดตามนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตลาดภาพรวมกันบ้างว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับในฝั่ง Bitcoin เนี่ยเมื่อคืนมีการขึ้นไปแตะ แถวประมาณ สองหมื่น หกพันห้าร้อย นะครับในภาพ day นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็มีการปรับตัวขึ้นใหม่แล้วก็ทิ้งไส้ drop ลงมาซึ่งภาพ day เขาปิดเนี่ยลงมาต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับซึ่งตรงนี้ผมมองว่าก็ยังโอเคอยู่นะมันเป็นความลังเลที่มันเกิดขึ้นแล้วก็แท่งตรงนี้ก็เป็นแท่งที่แบบไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับถ้าเป็นแท่งที่แบบว่าปิดลงไปด้านล่างเลยอันนี้คือแบบน่าเกลียดจัดๆเลยนะอันนั้นอันนั้นต้องเคลียร์ position หรือว่าลด position หรืออะไรก็ว่าไปนะครับแต่อันนี้ก็ยังดู healthy อยู่นะในการปรับตัวขึ้นซึ่ง day เนี่ยผม forecast ไว้ประมาณ สองสาม วันนะให้เขาปรับขึ้นมาอยู่แถวโซนเนี้ย แล้วก็ตลาดยังมีความลังเลยึกยักยึกยักอยู่อันนี้คือ จะดีมากๆในการที่เราจะสามารถเก็บสะสม position แล้วก็ run snowball ขึ้นไปเทรดด้านบนนะครับซึ่งลักษณะการปรับตัวของเขามันอาจจะคล้ายๆกับรอบก่อนนะเพื่อนที่เราได้มีการ run snowball ขึ้นมาแล้วผมก็ได้มีการอัดคลิปให้กับเพื่อนดูด้วยนะครับซึ่งวิธีการแบบลึกๆเนาะในการคำนวณไซส์ในการคิดขั้นตอนต่างๆในการ run snowball เนี่ยเพื่อนก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังที่ผมทำไว้ให้ได้นะครับอันนั้นก็จะครบถ้วนนะแต่เดี๋ยววันนี้จะมาคุยคร่าวๆนะครับว่าหลักคิดในการที่จะ run snowball เนี่ยเราทำยังไงบ้างนะครับคราวนี้ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้มีการไต่ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็แบบยืนๆลังเลลังเลแล้วก็ปรับตัวเบรกขึ้นต่ออันนี้เราก็จะ run เอ่อ position ขึ้นไปต่อซึ่งตรงนี้ถ้าเราได้มีการสะสม position มาแบบว่า แต่ไม่เต็มหน่วยนะแล้วก็เขาเรียกว่าเข้าที่เข้าทางเนี่ยนะครับการปรับตัวขึ้นแบบ สองสาม แท่งที่ถัดมาเนี่ยคือเราไม่ต้องทำอะไรก็คือปล่อย run let profit run ไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ ratio มันจะค่อนข้างเยอะนะที่เราจะได้นะครับจากการเทรดนะครับคราวนี้ เรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าตอนนี้มันมีสัญญาณอะไรบ้างนะครับในภาพ day เนี่ยก็มีสัญญาณ divergence นั้นเพื่อนน่าจะเห็นกันอยู่ละนะครับหลายๆคนก็น่าจะดูกันอยู่แล้วว่าเฮ้ยตรงนี้ราคา break low นะครับแต่ อาร์ เอส ไอ ไม่ทำใช่ไหมแล้วก็ไม่สามารถเบรกหลุดตัวแนวรับตรงนี้ ลงไปได้ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าจุดนี้มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นในเป็นลักษณะของห้าขยายนะซึ่งห้าขยายตรงนี้ถ้าเกิดเรามองว่าตรงนี้คือ wave wave สามใช่ไหมที่กำลังจะปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับเรากำลังเจอกับลักษณะของการทำคลื่นลูกใหม่อยู่ในชุดนี้นะครับคลื่น wave สามเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของการปรับตัวขึ้นมาเป็นหนึ่งนะครับอาจจะขึ้นมา test ตรงนี้ ก่อนนะ test จากโซนนี้นะอ่าแล้วก็ย่อนะครับเป็นสองแล้วก็ค่อยปรับตัวเบรกขึ้นไปต่อนะครับแล้วก็ค่อยๆ sideway แล้วขึ้นต่อชุดหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับไปจบสามด้านบน ซึ่ง คลื่นสามเนี่ยหรือว่า wave สามเนี่ยมันมักจะเป็นลักษณะของ impulse หรือ motive ใช่ไหมซึ่งก็จะเป็นคลื่นรหัสห้าดังนั้นเนี่ยคลื่นภายในนะครับก็จะมีห้าคลื่นด้วยกันที่มันจะปรับตัวขึ้นไปในชุดนี้นะครับก็ forecast นะเพื่อนคาดการณ์นะว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นได้แต่ส่วนตัวเนี่ยผมอยากให้เขาขึ้นมาแถวโซนเนี้ยประมาณ สองสาม วันก่อนไม่ต้องรีบนะครับเกิดให้แบบตลาดมันลังเลแบบมากๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไดขึ้นไปแบบเผลอๆอะไรเงี้ยนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูในภาพย่อยกันบ้างว่ามีแนวต้านตรงส่วนไหนอยู่บ้างนะครับมันคือแนวต้านเดิมเลยยังไม่มีแนวต้านใหม่เกิดขึ้นนะแล้วเมื่อวานเนี่ยก็มีการขึ้นมา test นะครับตัวแนวต้านก่อนหน้าซึ่งถ้าตลาดเนี่ยจะปรับตัว drop ลงต่อเนี่ยแนวต้านตรงนี้จะต้องมีเขาเรียกว่ามีผลมีนัยสำคัญค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็นลักษณะของ high ก่อนหน้าถ้าขึ้นมาตรงนี้แล้วไม่สามารถกลับขึ้นมายืนได้หรือว่าขึ้นไปจ่ออีกรอบนึงได้เนี่ยแล้วก็ drop ลงเลยเนี่ยอันนี้คืออาการไม่ค่อยดีนะเราต้องระมัดระวังที่มันจะเกิดลักษณะของเคสถัดไปได้นะครับคราวนี้ในฝั่งของภาพเล็กๆเรามาดูนิดนึงนะภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยผมมองว่าตรงนี้ราคาเขายังไม่ break high นะครับในฝั่ง อาร์ เอส ไอ ก็ยังล้อๆกันอยู่ยังค่อนข้างปกติอยู่นะครับในฝั่งของภาพสองชั่วโมงอ่ะไล่ไปดูก็ยังไม่มี divergence อะไรให้เห็นนะครับยังไม่มี divergence อะไรให้เห็นคืออาจจะมีการขึ้นมาจ่อๆอะไรเงี้ยนะครับในฝั่งภาพหนึ่งชั่วโมงก็มีการ drop หลุดลงไปเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วตอนนี้ก็ดูเหมือนจะดึงกลับขึ้นมายืนได้ก็ส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดอีกประมาณ สองสาม ชั่วโมงดึงกลับขึ้นมายืน สองหมื่นหกพัน ได้แบบ healthy healthy ก็ค่อนข้างโอเคนะครับในการที่จะ run ต่อซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยแท่งเนี้ยผมก็เก็บ position ไปเพิ่มนะที่อัปเดตเพื่อนๆใน Discord ไปนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดต position ให้กับเพื่อนดูด้วยเนาะอ่ะคราวนี้ในฝั่งของภาพการปรับตัวถ้าเกิดมันหลุดลงไปเลยเนี่ยการลงลึกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับส่วนตัวผมคิดว่าการปรับ drop ลงไปเนี้ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองคือมันเบรกทะลุลงไปเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการ correction ขึ้นมาได้แต่เป็นการ correction ขึ้นมาเพื่อลงต่อนะครับแล้วก็ขึ้นไปได้ไม่ไกลมากนะครับเป็นลักษณะของขา B ที่มันเกิดขึ้นซึ่งตรงนี้การขึ้นมามันก็จะขึ้นมาติดนะ ตัวแนวต้านตรงนี้ นะครับที่ได้มีการทะลุไปก่อนหน้านะครับก็จะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญเลยแถวโซนนี้นะครับคราวนี้เราลงมาดูกันในฝั่งของตัวแนว trend line กันบ้างก็เป็นแนว trend line ที่คล้ายๆกับตัวแนวรับแนวต้านทางฝั่งของ horizontal line เลยนะครับมันก็จะมีตัว trend line ตรงนี้เหมือนกันแล้วก็ด้านล่างที่เป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญในภาพแนวนอนนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะว่ามันจะวิ่งในกรอบไหนตรงนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ก็มีการขึ้นมา test ตรงนี้ปกตินะครับแล้วก็ drop ลงมานะฮะซึ่งยังฟอร์มตัวเป็น downtrend อยู่นะแต่ ก่อนที่ตลาดมันจะกลับตัวขึ้นเนี่ยภาพย่อยๆหรือว่าภาพแบบหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะค่อยๆฟอร์มตัวเป็น uptrend ขึ้นมานะครับเราอาจจะต้องไปดูในภาพย่อยแล้วก็ค่อยค่อยๆ bet กับความคิดไปเรื่อยๆแล้วก็มอนิเตอร์ภาพรวมไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้ภาพ week เนี่ยผมคิดว่าการปรับตัวของเขาตอนนี้เนี่ยมีโอกาสนั้นเพื่อนที่จะ ดึงกลับขึ้นมาเล่นด้านบนได้นะครับดึงกลับขึ้นมาเล่นด้านบนแถวประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยก็ขึ้นมา test แถวๆไส้ก่อนหน้าแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปต่อนะครับขึ้นไป test แถวประมาณ สามหมื่น แล้วก็ด้านบนต่ออีกทีนึงนะครับซึ่งบางทีเนี่ยเรามาครึ่งทางแล้วว่าเฮ้ยมันขึ้นมาถึงขนาดนี้ได้ไงวะงงๆอะไรเงี้ยแต่จริงเราอาจจะต้องเปลี่ยนหลักคิดในการที่จะไปมอนิเตอร์ภาพเล็กๆตั้งแต่ตอนช่วงแรกๆก่อนที่ตลาดมันจะปรับตัวขึ้นมาถึงกลางทางแล้วอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นเนี่ย risk reward มันจะดีกว่า นะครับแล้วก็วิธีการที่เราจะ snowball มาเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวอ่ะผมไปอัปเดตพอร์ตให้กันเพื่อนดูก่อนแล้วกันเนาะเมื่อเช้าก็ได้มีการเติม position ไปนะครับให้กับเพื่อนๆอัปเดตให้กับเพื่อนเนาะในนี้เนาะซึ่ง position ล่าสุดนะครับก็เติมไปอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน กว่านะครับแล้วก็ position ที่เราได้มีการอัปเดตให้กับเพื่อนๆในตัว พอร์ตที่เป็นพอร์ตตัวอย่างอันนี้เนาะก็เมื่อวานเนี่ยมันปรับตัวขึ้นไป peak แถวมัน หนึ่งหมื่นสามพัน เลยนะแล้วก็ profit มัน drop ลงมาเพราะว่าผมยังไม่ได้ปิด position เลยก็เติม position ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ drop ลงมาแถวประมาณ เก้าพันแปดร้อย นะครับแล้วก็ position ล่าสุดนะเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูนิดนึง ว่าตอนนี้เป็นยังไงให้เข้าไปที่ ตัว analysis นะครับ แล้วเข้าไปที่ Bitcoin ดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะพอดีผมย่อหน้าจอมาซึ่งหน้าจอบางทีมันก็อาจจะ นะฮะมันจะไม่เห็นตัวสไลด์ด้านบนนะเนาะซึ่งปกติเรากดสไลด์ด้านบนได้นะครับอ่ะคราวนี้ขยับมาด้านล่างนะครับ ออเดอร์ล่าสุดนะครับที่เราสะสมมาอยู่นะตอนนี้ก็บวกอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง บี ที ซี นิดๆนะครับเมื่อวานเนี่ยขึ้นไป peak ๆประมาณ ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง นิดๆเลยนะแล้วก็ drop down ลงมาประมาณครึ่งหนึ่งได้นะครับตอนนี้เติมไปประมาณ แปด บี ที ซี นะครับในในพอร์ตนี้นะแล้วก็จุด liquidate มันก็ขยับขึ้นมาใช่ไหมแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องเลื่อน เอส แอล อะไรเงี้ยต่างๆอีกทีนึงนะครับซึ่งตอนนี้ผม เอส แอล ผมวางไว้กลมๆนะที่ประมาณ สองห้าสาม นะครับแล้วก็ในฝั่งของเอ่อ ยู ดี ที ที่ใช้ ยู ดี ที ในการ settle ในการเทรดเนี่ยก็คือสัญญาปกติเนี่ยก็ยัง run อยู่แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สามหมื่น ละนะครับก็ได้มีการเติมเข้าไป รวมๆประมาณ สามสิบห้า ออเดอร์นะตอนนี้ มีดาวๆอยู่บาง position นะครับที่เติมสูงไปนิดนึงนะครับก็ยังดาวๆอยู่แต่ส่วนใหญ่เนี่ยยังเขียวอยู่นะอ่าส่วนเพื่อนที่ที่ตามใน Lead Trader ก็น่าจะยังเขียวกันอยู่นะครับอ่าอันนี้ในฝั่ง position แล้วก็พอร์ตนะคราวนี้เราย้อนกลับมาดูในฝั่งตลาดกันต่อนะครับว่า ภาพรวมอื่นๆเป็นยังไงก่อนที่จะมาคุยในฝั่งการ snowball นะดาวโจนส์เมื่อคืนเนี่ยลบนิดนึงนะครับ NASDAQ ก็ยังลบอยู่นะครับลบนิดนึงย่อ correction ลงมานะครับน้ำมันโอ้โหน้ำมันนี่คือแบบดุเดือดมากๆแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าปัจจัยหนึ่งแล้วกันที่ส่งผลทำให้ ซี พี ไอ เนี่ยคืนนี้เขา forecast ไว้สูงกว่าครั้งที่แล้วเพราะว่าต้นทุนน้ำมันในการผลิตต่างๆในการใช้งานในการจับจ่ายใช้สอยต่างๆมันเพิ่มขึ้นหมด ถูกไหมขึ้นมาแถวประมาณแปดสิบเก้าแล้วอะนะฮะแล้วก็ในฝั่งดอลลาร์ก็ย่อนะมีการย่อเกิดขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้มี divergence ใช่ไหมท่านเพื่อนลองดูมี divergence เกิดขึ้นนะครับก็น่าจะมีการย่อตามเทคนิคโทษนะฮะ แล้วก็ด้านบนเนี่ย ก็จะมีแนวต้านแถวประมาณหนึ่งร้อยห้านะครับที่เป็นแนวต้านค่อนข้างสำคัญเลยนะครับในฝั่ง ดี เอ็กซ์ วาย ขยับมาในฝั่งของทองคำนั้นบ้างนะครับทองคำปรับตัว drop ลงมาตามที่ผมไกด์ไว้เลยนะไกด์ไว้เลยนะแต่ขา B ตรงนี้ที่ลงมาสี่เนี่ยผมไม่ได้เทรดนะเพื่อนเพราะว่ามอนิเตอร์ในฝั่งของ Bitcoin อยู่นั่งเก็บ position แบบ สี่ห้า พอร์ตก็ต้องนั่งไล่เก็บนะบางทีก็จะแยกประสาทไม่ค่อยไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะครับเมื่อคืนที่คุยกับเพื่อนใน Discord ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับเข้าไปพูดคุยกันถึง mindset พูดพูดคุยถึงเรื่องการจัดการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็วิธีการคิดจิตวิทยาต่างๆอะไรก็เพื่อนก็สามารถเข้าไปแจมกันได้นะครับในฝั่งทองคำเนี่ยก็ยังมองว่าน่าจะปรับตัวลงเป็นขา B ได้ซึ่งเนี้ยต้องมาดู wave ย่อยอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะมี wave ย่อยทั้งหมดห้าขานะถ้าเราคิดว่ามันจะ drop มาเป็นทรงนี้นะครับก็อาจจะหาจังหวะในการเปิด L ด้านล่างอีกทีแล้วก็ bet กับ low ล่างอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าครั้งก่อนๆเนี่ยเราได้ทองคำกันมา สองสาม รอบนะที่รอบด้านบน short ลงมารอบนี้ก็ short ใช่ไหมครับรอบนี้ long แล้วก็รอบนี้ short ลงมาก็ได้มาสี่ สี่ ห้ารอบแล้วนะครับมี stop loss บ้างนะครับนิดๆหน่อยๆก็เป็นไม้เล็กๆนะครับเป็นไม้แบบเทรดไม่ได้ใหญ่มากนะฮะอ่ะคราวนี้เพื่อนที่อยากจะเข้ามาแจมกันก็สามารถแจมใน Discord ได้เนาะแล้วก็ใครที่ยังไม่มี account ในการเทรดทองสามารถ register XM นะครับผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะอ่ะคราวนี้ในฝั่ง altcoin เนี่ยที่เราได้มีการเปิดกันไปแล้วผมได้มีการอัปเดตเนาะก็ยัง hold position อยู่ในฝั่งของ DOT เอ่อ อี ที เอช เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับก็เมื่อวานคุยถึงเหตุผลต่างๆในเรื่องการวิเคราะห์ไปแล้วในไลฟ์เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูกันได้นะครับและใครที่อยากจะเข้ามาแจมกันเนาะตอนนี้ก็สามารถมากรอก ยู ไอ ดี ของ OKEx นะครับในตัวห้อง OKEx Member ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวน้องก็จะให้ยศในการเข้าไปแจมกันเนาะก็จะมีในฝั่งของตัวห้อง OKEx Signal ที่มีอัปเดตใน Direction การเทรดนะครับแล้วก็ตัว OKEx File ที่เพื่อนสามารถดาวน์โหลดไฟล์ในการคำนวณเงินภาพรวมได้ที่ผมทำไว้ให้นะนี่นั่งทำประมาณสองอาทิตย์เลยนะก็นั่งทำจากเขาเรียกว่าหลักคิดตั้งแต่เริ่มต้นเลย overall แล้วก็ในฝั่งของกลยุทธ์แต่ละกลยุทธ์ ว่าเราจะคำนวณพารามิเตอร์ยังไงคำนวณไซส์ในการเทรดยังไงอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมทำคลิปอธิบายไว้ละในตัววิธีการใช้งาน OKEx File ตรงนี้นะครับก็แยกไว้ให้แต่ละกลยุทธ์เลยนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็ตอนนี้กิจกรรมการแข่งนั้นเพื่อนอย่างเพื่อนมาแจมทีมกันนะครับ ในกิจกรรมเทรด Like a Pro นะครับจะเริ่มสตาร์ทวันที่ ยี่สิบ นะเพื่อนแต่ก็รอบนี้ไม่รู้ว่าตลาดจะ match กับการเทรดเราหรือเปล่านะครับแต่ก็อ่ะเข้าร่วมในการที่จะแจมสนุกสนุกนะผมก็อยากชอบ challenge ชอบแบบการแข่งขันอะไรเงี้ยนะครับก็เพื่อนเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับก็ทีมของลองทุนตอนนี้มี ห้าสิบ กว่าคนนะครับก็สามารถ search ทีมแล้วก็เข้าร่วมทีมได้เลยนะครับอ่ะคราวนี้เราย้อนกลับมานิดนึงในฝั่งตลาด ว่าตอนนี้สิ่งที่ผมจะรอดูเนี่ยย้อนกลับไป recap กันนิดนึงนะครับผมจะรอดูในภาพ day คือภาพ day แท่งนี้ปิดมาก็ถามว่าดีไหมผมมองว่าโอเคนะ healthy นะครับแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดสองแท่งตรงนี้สามแท่งตรงนี้สามารถขึ้นมายืนแล้วลังเลลังเลและอาจจะมีการย่อนิดนึงแล้วก็ขึ้นต่อได้อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยเราก็จะ run position ต่อต่อไปนะยังไม่เคลียร์ position ยังไม่ปิดอะไรแต่ถ้าเกิดแท่งนี้ปิดขึ้นมายืนด้านบนแล้วก็แท่งหน้ามีแรงกดลงมาเป็นพวกแบบ bearish engulfing นะครับเป็นแรงเทขายหนักๆอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนแท่งก่อนตรงเนี้ยที่ขึ้นไปปิดด้านบนแล้วก็ไม่ไม่ไม่อยู่ด้านบนเนี่ย drop ลงมาเล่นโซนล่างต่ออันนี้คือเราอาจจะเคลียร์ position ไปนะครับก็เดี๋ยวอาจจะหาจังหวะในการ run snowball ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งเราได้กันมา สองสาม รอบแล้วนะก็คือรอบตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็รอบก่อนหน้านี้ที่ปรับตัวเบรกขึ้นมาก็เคลียร์ position ด้านบนไปนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆนะถ้าใครที่มีคำถามข้อสงสัยอะไรนะครับสามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามมา Discord ได้เลยนะผมก็อยากจะแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนเยอะนะครับสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตตัวเลขคืนนี้นะครับที่จะมีการประกาศนะตอนช่วงทุ่มครึ่งก็คือ ซี พี ไอ นั่นเองนะครับที่เขา forecast ไว้ได้ สามจุดหก นะครับแล้วก็ครั้งที่แล้ว สามจุดสอง ก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าตัวเลขจะออกมาประมาณไหนนะครับเพราะว่าน้ำมันมันก็ปรับตัวขึ้นมาอันนี้เป็นหนึ่งปัจจัยเนาะแล้วก็ตัวเลขออกเสร็จปุ๊บเนี่ยทางโพล ซี เอ็ม อี เราจะต้องมารอดูอีกทีว่า เฟดเนี่ยเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นเนี่ยจะมีการคงดอกไว้เท่าเดิมไหมหรือว่าลดลงหรือว่ามากขึ้นนะครับก็อีกประมาณเจ็ดวันนะก็อาจจะมีการประชุมแล้วก็ประกาศในฝั่งตัวเลขการปรับขึ้นหรือว่าคงดอกของเฟดนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันอีกทีนึงถ้าใครที่ยังใช้งาน OKX ไม่เป็นก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์เพื่อนไว้นะครับและใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพิ่มไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ